สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึง ห้า หุ้นที่ให้ปันผลสูงนะครับ โดยสแกนมาจากแอป Streaming นะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีหุ้นตัวไหนบ้างนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้นที่จ่ายปันผลสูงนะครับ โดยสแกนจากแอป Streaming นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ซึ่งเข้าใจว่าผมเคยทำมาไว้แล้ว แต่ว่าทำในปีที่แล้วหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับ ปีนี้เรามาดูกันใหม่ว่าแอป Streaming นั้นจะคัดสรรหุ้นตัวไหนมาให้เรานะครับ เรามาเริ่มกันที่บริษัทแรกนะครับ ก็คือบริษัทล่ำสูงประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับ หรือว่าหุ้น แอล เอส ที ซึ่งหุ้น แอล เอส ที นะครับ ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายน้ำมันปาล์ม น้ำมันพืช ไขมันพืชผสม แล้วก็เนยเทียมนะครับ ผักและผลไม้ แช่แข็งบรรจุกระป๋องนะครับ รวมไปถึงน้ำผลไม้ กาแฟ แล้วก็เครื่องดื่มต่างๆด้วย ซึ่งหุ้น แอล เอส ที นะครับ ก็เป็นหุ้นที่อยู่ในกลุ่มเกษตร กลุ่มอุตสาหกรรมอาหาร แล้วก็เครื่องดื่มนะครับ โดยที่มี ซี จี Report อยู่ที่ระดับ สี่ นะครับ ก็ถือว่าเป็นบริษัทที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ สำหรับกำไรในราย เก้า เดือนของปี หกสาม ของหุ้น แอล เอส ที นะครับ ก็ลดลงมาประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย คือหลายๆบริษัทเขาก็เผชิญกับวิกฤตต่างๆนะ แต่ว่าผมคิดว่านะครับ หุ้นในกลุ่มอาหารเนี่ยก็ไม่น่าจะโดนขนาดนี้นะครับโดยที่อัตรา Net Profit หรือว่าอัตราการทำกำไรสุทธิในปัจจุบันนะครับ ก็อยู่ที่ สี่จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราย้อนขึ้นไปดูนะครับ ในส่วนของกำไรสะสมเนี่ย ก็ถือว่ากำไรสะสมของหุ้น แอล เอส ที ก็ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ก็ถือว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยเป็นกำไรสะสมนะครับ ปัจจุบันหุ้น แอล เอส ที ก็มีค่า พี อี อยู่ที่ สิบจุดเจ็ดหนึ่ง เท่านะครับ ค่า พี บี วี ก็คือ หนึ่งจุดศูนย์สาม เท่า ก็ถือว่าทั้งค่า พี อี แล้วก็ค่า พี บี วี ของหุ้น แอล เอส ที ก็ค่อนข้างอยู่ในระดับที่ต่ำพอสมควรนะครับ ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียว โดยที่อัตราการจ่ายปันผลในปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่ แปดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถือว่าให้ปันผลค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับค่า ดี อี ในปัจจุบันของหุ้น แอล เอส ที นะครับ ก็อยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดสี่สอง เท่า ก็ถือว่าค่า ดี อี ก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำพอสมควร ราคาของหุ้น แอล เอส ที ในปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ สี่บาทแปดสิบสอง สตางค์ต่อหุ้น หุ้นต่อมานะครับก็คือหุ้นออร่าหรือว่าบริษัทออร่าจำกัดมหาชนสำหรับหุ้นออร่าเนี่ยเคยทำเป็นคลิปไปแล้วเมื่อไม่นานมานี้นะครับโดยที่ธุรกิจของหุ้นออร่าเนี่ยก็ทำเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายและติดตั้งอุปกรณ์ขนถ่ายวัสดุที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับได้แก่เครนรอกไฟฟ้าสะพานปรับระดับอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในโรงงานนะครับสำหรับงบผลประกอบการในราย เก้า เดือนนะครับกำไรสุทธิของหุ้นออร่าก็ลดลงมาประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็อย่างที่ผมอธิบายไปเลยนะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยธุรกิจมันก็ล้มกันไปเยอะนะครับรวมไปถึงโรงงานอะไรต่างๆนะมันก็เลยมีผลทำให้หุ้นออร่าเนี่ยที่เขาทำงานกับโรงงานเนี่ยมันก็จะมีรายได้ที่ลดลงด้วยนะครับ โดยที่อัตราการทำกำไรสุทธิของหุ้นออร่านะครับหรือว่าอัตรา Net Profit เนี่ยอยู่ที่ แปดจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับค่า พี อี ในปัจจุบันนะครับอยู่ที่ แปดจุดสี่ศูนย์ เท่า ค่า พี บี วี นะครับก็คือ ศูนย์จุดแปดหก เท่า โดยที่อัตราการจ่ายปันผลในปัจจุบันก็คือ แปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สำหรับค่า ดี อี ในปัจจุบันของหุ้นออร่านะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์ เท่า ก็ถือว่า หนี้สินของตัวบริษัทก็จะอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำนะครับเพราะว่าค่า ดี อี เนี่ยก็ไม่ถึงหนึ่งเลยก็ถือว่าเขาแบกรับภาระหนี้ค่อนข้างต่ำนั่นเอง สำหรับราคาของหุ้นออร่าในปัจจุบันนะครับก็อยู่ที่หนึ่งบาทยี่สิบสตางค์ต่อหุ้นแล้วก็สำหรับหุ้นออร่านะครับถ้าเราเลื่อนขึ้นไปดูข้างบนเนี่ยเราก็จะเห็นค่า ซี จี Report อยู่ที่ระดับ สี่ ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกบริษัทหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะ หุ้นต่อมานะครับก็จะเป็นหุ้นบริษัทหาญ Engineering Solution จำกัดมหาชนหรือหุ้นหาญนะครับซึ่งหุ้นหาญเนี่ยก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับนำเข้าและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในระบบวิศวกรรมอาคารโดยที่ผลิตภัณฑ์และบริการของบริษัทนะครับก็จะแบ่งออกเป็นสี่ประเภทประเภทแรกก็คือผลิตภัณฑ์ระบบดับเพลิงและงานโครงการติดตั้งระบบดับเพลิงประเภทที่สองนะครับก็คือผลิตภัณฑ์ระบบปรับอากาศและระบบสุขาภิบาล ประเภทที่สามนะครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ระบบทำความเย็นส่วนประเภทที่สี่นะครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ระบบงานพิมพ์แบบดิจิตอลสำหรับหุ้นหาญนะครับก็ถือว่าเป็นหุ้นที่อยู่ในตลาด เอ็ม เอ ไอ นะครับได้ ซี จี Report อยู่ที่ระดับ ห้า ด้วยก็เลยถือว่าเป็นอีกบริษัทหนึ่งนะครับที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับบริษัทที่อยู่ใน เอ็ม เอ ไอ เนี่ยโอกาสที่เขาจะมีการเติบโตมันก็ค่อนข้างสูงด้วยนะครับสำหรับงบผลประกอบการในราย เก้า เดือนของปี หกสาม กำไรสุทธิของตัวบริษัทก็ลดลงมาประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยที่อัตราการทำกำไรสุทธิหรือว่าอัตรา Net Profit ในปัจจุบันนะครับก็อยู่ที่ แปดจุ จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่า พี อี ในปัจจุบันนะครับก็อยู่ที่ สิบจุดสองเก้า เท่า ค่า พี บี วี นะครับก็คือ ศูนย์จุดเก้าเก้า เท่า โดยที่อัตราการจ่ายปันผลในปัจจุบันนะครับก็อยู่ที่ แปดจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สำหรับค่า ดี อี ในปัจจุบันของหุ้นหาญนะครับก็อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด เท่า สำหรับราคาในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ สองบาทยี่สิบ สตางค์ต่อหุ้น หุ้นที่สี่นะครับก็คือหุ้นไพลอน หรือว่าบริษัทไพลอนจำกัดมหาชน สำหรับธุรกิจของหุ้นไพลอนนะครับก็ทำเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างงานรากฐาน ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นสามแบบนะครับ ก็จะมีในส่วนของการตอกเสาเข็ม งานปรับปรุงสภาพดินนะครับ โดยการฉีดซีเมนต์ลงไป แล้วก็ในส่วนของงานกำแพงกั้นดินชนิดไดอัลแฟมนะครับ สำหรับหุ้นไพลอนนะครับ ก็เป็นหุ้นที่อยู่ในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ก่อสร้าง เป็นหุ้นที่อยู่ใน เอส เอส ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเราไปดูในส่วนของ ซี จี Report แล้วก็จะพบว่า ซี จี Report ของหุ้นไพลอนเนี่ยอยู่ที่ระดับ ห้า ด้วยนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงพอสมควรนะ ถือว่าเป็นบริษัทที่น่าสนใจนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราไปดูในส่วนของงบผลประกอบการในราย เก้า เดือนปี หกสาม ของหุ้นไพลอน เราก็จะพบว่ากำไรสุทธิของตัวบริษัทนะครับ ก็ลดลงมาประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยที่อัตราการทำกำไรสุทธิหรือว่าอัตรา Net Profit นะครับ ก็อยู่ที่ระดับ สิบสามจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันนะครับ ค่า พี อี ของหุ้นไพลอนก็อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้าสาม เท่า ค่า พี บี วี นะครับ อยู่ที่ สองจุดเก้าศูนย์ เท่า ก็ถือว่าทั้งค่า พี อี แล้วก็ค่า พี บี วี ของหุ้นไพลอนก็ค่อนข้างสูงอยู่นิดนึงเหมือนกันนะครับ ในขณะที่ค่า ดี อี ในปัจจุบันของหุ้นไพลอนนะครับ ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสองเจ็ด เท่า ก็ถือว่าค่า ดี อี ค่อนข้างต่ำมากๆนะครับ ทำให้เราเห็นว่าหนี้สินของตัวบริษัทเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ ก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำนั่นเอง สำหรับอัตราการจ่ายปันผลในปัจจุบันนะครับ ก็คือ หกจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วก็ราคาของหุ้นไพลอนในปัจจุบันนะครับ ก็คือ สามบาทเก้าสิบหก สตางค์ต่อหุ้น มาที่หุ้นตัวที่ห้าของคลิปนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวสุดท้ายแล้วของคลิปนี้ นั่นก็คือหุ้น พี ที ที อี พี นะครับ หรือว่าบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือที่เรารู้จักกันก็คือปตท.สผ.นั่นเอง สำหรับลักษณะธุรกิจของหุ้น พี ที ที อี พี ก็จะเป็นการไปสำรวจแล้วก็ขุดเจาะน้ำมันดิบ แล้วก็ขายน้ำมันดิบให้กับบริษัทต่างๆ หลักๆก็จะเป็นการขายให้กับทางไทยออยล์นะครับ ซึ่งไทยออยล์เนี่ยก็จะเอามากลั่น กลั่นเสร็จก็จะส่งให้กับ พี ที โอ อาร์ แล้วก็บริษัทต่างๆที่เข้ามาซื้อนะครับ แล้วก็หุ้น พี ที ที อี พี ก็มีข่าวด้วยนะครับ ว่าไปลงทุนในธุรกิจไฟฟ้า ซึ่งผมเคยเอามาเล่าให้ฟังแล้วนะครับ อ่ะ ใครสนใจก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีละกัน ทีนี้นะครับ ถ้าเรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการในราย เก้า เดือนปี หกสาม ของหุ้น พี ที ที อี พี เราก็จะพบว่ากำไรสุทธิของตัวบริษัทนะครับ ก็ลดลงมาถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการที่ราคาน้ำมันดิบโลกนะครับ มันเป็นขาลงมาโดยตลอด มันก็เลยมีผลทำให้รายได้ของหุ้น พี ที ที อี พี นั้นลดลงมานั่นเอง อย่างไรก็ดีนะครับ ถ้าเราไปดูในส่วนของอัตราการทำกำไรสุทธินะครับ หรือว่าอัตรา Net Profit ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ สิบห้าจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าอัตรา Net Profit ก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับ ประกอบกับกำไรสะสมของตัวบริษัทก็เยอะมากๆอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นบริษัทที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ปัจจุบันนะครับ ค่า พี อี ของหุ้น พี ที ที อี พี ก็อยู่ที่ สิบสามจุดศูนย์หก เท่า ค่า พี บี วี นะครับ ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งสอง เท่า โดยที่ค่า ดี อี ในปัจจุบันนะครับ ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด เท่านะครับ ก็ถือว่าค่า ดี อี ก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำพอสมควรนะครับ ก็ถือว่าหนี้สินของตัวบริษัทก็ไม่เยอะนะครับ ถือว่ามีสภาพคล่องของหนี้สินที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว โดยที่อัตราการจ่ายปันผลในปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี สำหรับราคาหุ้นในปัจจุบันของหุ้น พี ที ที อี พี ก็คือ หนึ่งร้อยสามบาทห้าสิบสตางค์ต่อหุ้น อ่ะ นี่ก็คือทั้ง ห้า หุ้นทั้ง ห้า บริษัทที่ผมสแกนเจอในแอปของ Streaming นะครับ ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะ ซึ่งก็เป็นหุ้นที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เป็นหุ้นที่หนี้สินก็ไม่เยอะด้วยนะครับ แล้วก็จ่ายปันผลค่อนข้างเยอะ อ่ะ วิธีการเข้าไปสแกนนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะ ที่หน้าแอป Streaming นะครับ ให้เรากดไปที่ My Menu นะครับ แล้วก็กดไปที่ Stock Scanner นะครับ ตามภาพนี้เลย จากนั้นหน้าแอปก็จะเข้ามาอยู่ที่หน้าสแกนหุ้นแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ Dividend Play นะครับ ซึ่ง Dividend Play ก็คือการสแกนหาหุ้นปันผลนั่นเอง พอเรากดเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นผลลัพธ์ที่ออกมานะครับ ตามเงื่อนไขที่เขาตั้งเอาไว้ให้เรา ซึ่งเงื่อนไขที่เขาตั้งเป็นค่า default เอาไว้นะครับ ก็จะประมาณว่า dividend yield เนี่ยก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นในส่วนของจำนวนปีติดต่อกันที่บริษัทมีการเพิ่มขึ้นของปันผลของหุ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็คือหมายความว่าปันผลก็มีการเติบโตขึ้นนั่นแหละ ซึ่งอันนี้ก็จะตั้งไว้ก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ สอง ปีนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นในส่วนของจำนวนปีติดต่อกันที่บริษัทมีการจ่ายปันผล อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของมากกว่าหรือเท่ากับ สี่ ปีขึ้นไป ก็คือบริษัทมีการจ่ายปันผลติดต่อกันมาแล้ว สี่ ปีขึ้นไปนะครับ ถึงจะมีการสแกนมาอยู่ตรงนี้นะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นในส่วนของค่า payout ratio นะครับ อันนี้ตั้งเอาไว้ก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถัดลงมาอีกก็จะเป็น current ratio นะครับ ตั้งเอาไว้ก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ สอง เท่า ส่วนอันสุดท้ายก็คือค่า ดี อี ratio นะครับ อันนี้ตั้งเอาไว้ก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง เท่า ก็จะได้เป็นหุ้นข้างล่างนี้ออกมานะครับ ส่วนใครที่อยากจะปรับแต่งเงื่อนไขต่างๆนะ ก็สามารถทำได้นะครับ โดยกดไปที่ edit แล้วก็แก้ไขปรับแต่งเงื่อนไขต่างๆ ได้ตามใจชอบเลยนะครับ พอเราปรับแต่งเรียบร้อยแล้วเราก็กดไปที่ Save นะครับ มันก็จะเป็นเงื่อนไขในการสแกนของเราแล้วนั่นเอง อ่ะ ใครอยากจะลองมาเล่นนะครับ ก็ลองมาเล่นดูละกันนะ ซึ่งฟังก์ชัน Stock Scanner นะครับ มันก็สามารถที่จะสแกนได้หลายรูปแบบนะครับ ไม่ใช่แค่ว่าปันผลอย่างเดียวนะ มันก็มีในส่วนทั้ง value stock นะครับ หรือว่าหุ้น Growth Stock เนี่ย เราก็สามารถกดเข้าไปสแกนได้ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของเทคนิคก็ได้นะครับ เข้าไปกด เข้าไปแก้ไข เข้าไปทำเงื่อนไขของเราก็ได้นะ เราก็ลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับ ใครที่บางทีอาจจะหาหุ้นไม่ได้นะครับ ไม่รู้จะไปเล่นกับหุ้นตัวไหน ก็ลองมาใช้ฟังก์ชันนี้สแกนหาก็ได้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ อ่ะ ถ้าเพื่อนๆไหนที่มีคำถามนะครับ หรือว่ามีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์เพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ